สวัสดีเพื่อนๆชาว NotebookSPEC TV ทุกคน วันนี้ครับ EA ได้ปล่อยสเปคแนะนำสำหรับ Star Wars Battlefront แล้ว เรียกได้ว่าฮือฮากันมากเลยทีเดียว หลังจากปล่อยทั้งข้อมูลการเล่นและตัวอย่างออกมามากมาย ล่าสุดก็ได้มีการออกมาเปิดเผยแล้วครับสำหรับ EA ที่จะบอกว่าสเปคคอมพิวเตอร์ขั้นต่ำและแนะนำของเกม Star Wars Battlefront เนี่ยจะเป็นอย่างไร โดยรายละเอียดของสเปคความต้องการขั้นต่ำและแนะนำในครั้งนี้เนี่ยจะใช้ระบบปฏิบัติการตั้งแต่ Windows 7 ไปถึง Windows 10 โดยความจำภายในความต้องการขั้นแนะนำจะต้องค่อนข้างเยอะเลยนะครับ อยู่ที่ 16 GB ทั้งต้องมีเนื้อที่ขั้นต่ำถึง 40 GB โดยสเปคขั้นต่ำแบบเต็มๆครับ จะเป็น OS 64 บิต Windows 7 หรือว่ามากกว่านั้น Processor Intel i3 6300T Memory 8 GB Hard Drive อย่างน้อย 40 GB นะครับ กราฟิกการ์ดเป็น NVIDIA GeForce GTX 660 2 GB กราฟิกการ์ดเป็น ATI Radeon HD 7850 2 GB ส่วนสเปคที่แนะนำครับ OS 64 บิต Windows 10 ขึ้นไป Processor Intel i5 6600 Memory 16 GB Hard Drive ต้องมีเนื้อที่อย่างต่ำ 40 GB กราฟิกการ์ดใช้ NVIDIA GeForce GTX 970 4 GB กราฟิกการ์ดเป็น AMD Radeon R9 290 4 GB รวมแล้วก็ถือว่าสูงพอสมควรเลยทีเดียวครับสำหรับ Star Wars Battlefront จะปล่อยให้เล่นในช่วงเบต้าวันที่ 8 ตุลาคม ส่วนวันวางจำหน่ายจริงจะอยู่ที่ 17 พฤศจิกายนครับ ยังไงก็สามารถสั่งซื้อเกมล่วงหน้าผ่านทาง Origin ได้เลย และนี่ก็คือเป็นสิ่งที่ทีมงานนำมาฝากกันครับ อย่าลืมกด Subscribe Channel ของเราใน YouTube กันด้วย สวัสดีครับ